สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับโจรทุกท่าน สาวเจื่อนจัดให้ช่างมาทำประตูบ้านทำเสร็จ ลั่นทันที ยินดีต้อนรับโจรทุกคน สาวรายหนึ่งออกมาโพสต์คลิปหลังได้ให้ช่างมาทำประตูบ้าน ก่อนทำเสร็จเห็นสภาพที่ได้ ลั่นทันที ยินดีต้อนรับโจรจ้า คลิปนี้ใครเห็นก็ต้องมีอุทานกันบ้างเมื่อผู้ใช้ TikTok ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอหลังได้ให้ช่างมาทำประตูที่บ้าน โดยระบุข้อความว่า ยินดีต้อนรับโจรทุกคนค่ะ ในคลิปดังกล่าวเราจะเห็นได้ว่าช่างที่มาทำประตูได้ติดลูกบิดประตูกลับด้าน ดันเอาด้านในที่ใช้กดล็อกไปอยู่ด้านนอก แต่ด้านที่ใช้กุญแจกลับอยู่ข้างในบ้าน เรียกได้ว่ายินดีต้อนรับโจรจริงๆ งานนี้ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความเห็นมากมายทีเดียวเช่น บรรลัยการช่างส่งเข้าประกวด ลืมกุญแจออกจากห้องไม่ได้ เมื่อจ้างช่างมาทำประตูแล้วบอกว่าผัวชอบหนีออกไปกินเหล้าช่างเลยจัดให้ แก้ปัญหาลืมเอากุญแจไว้บ้าน แต่ไปลืมที่อื่นแทน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ทีนิวส์ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ